วิตามิน ดี2 กับวิตามิน ดี3 เหมือนกันยังไง ต่างกันยังไง อันไหนดีกว่า คำตอบทั้งหมดอยู่ใน EP นี้ครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาท้องผูก ขับถ่ายลำบาก ใช้เวลาเบ่งนานตัวช่วยนู่นนี่ก็ยังลำบาก ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดูแล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง Line ID @wellness ครับ วิตามินดีนะครับ ถูกพูดกันถึงมากเลยนะ ในช่วง 4-5 ปีหลังนะครับ ว่าเป็นวิตามินที่สำคัญทำหน้าที่นู่นนี่อะไร ก็คงไม่ลงรายละเอียดใน EP นี้นะครับ แต่จะมาลงรายละเอียดในมุมของอาหารเสริม จริงๆแล้ว วิตามินดีเนี่ยร่างกายเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ ถ้าเรามีวัตถุดิบนะครับ ที่ใช้ในการสร้าง วิตามินดีนะ แล้วเสร็จแล้วเอาตัวเราเนี่ย เอาผิวเราเนี่ยไปโดนแดด เสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนไอ้วัตถุดิบเนี้ยมาเป็น สารรูปแบบหนึ่ง และเสร็จแล้วสารรูปแบบนี้ก็จะส่งไปที่ตับ ตับก็จะส่งสาร ก็จะเปลี่ยนสารรูปแบบที่เปลี่ยนจาก แดดใช่ไหม เปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ แล้วก็ส่งไปที่ไต เสร็จแล้วไตก็จะเปลี่ยนสารรูปแบบที่รับไม้ต่อมาจากตับเนี่ย เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่มันออกฤทธิ์ละ อยู่ใน กระแสเลือดหรือว่าเซรั่มวิตามินดี สุดท้ายแล้วพอมันใช้งานจนเสร็จปุ๊บก็ขับออกขับทิ้งทาง ปัสสาวะออกไป นะ คือบางท่านบางคนก็ ตรวจพบว่านะระดับวิตามินดีในเลือดเนี่ยมีค่อนข้างต่ำหรือต่ำหรือเจอปัญหากระดูกพรุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จำเป็นจะต้องเพิ่มระดับวิตามินดี คุณหมอเขาก็อาจจะมีการจ่าย ยา หรือบางคนก็เลือกซื้อในรูปแบบของอาหารเสริม คือมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอกแต่เชื่อไหมจากที่ผมฟังจาก อาจารย์เอยหรือพรรคพวกเพื่อนๆที่เป็นหมอเอยอยู่ในวงการปรากฏว่า 90% เลยนะที่ตรวจมาเจาะเลือดออกมาเนี่ย ต่ำมีส่วนน้อยเท่านั้นนะ ที่ดีแล้วก็โอเค ผมเอายกตัวอย่างคนใกล้ตัวผมแล้วกันพ่อผมเองนี่แหละ อายุก็ไม่น้อยละ60เกือบ70แล้วนะครับ เจาะระดับวิตามินดีออกมา คือเขาเรียกว่าดีเลยแหละอยู่ในระดับที่ดีเลย สูงเลยแหละเกือบสูงเลย เขามีพฤติกรรมคือเขาไม่กลัวแดดเลย อยู่ต่างจังหวัด ชอบตัดหญ้าทำสวนนะครับ คือตากแดดเลยแหละขี่มอไซค์ขับรถไม่รู้จักคำว่าครีมกันแดด ไม่กลัวแดดใส่หมด แต่ คือได้วิตามินดีใช่ไหมแต่ตาก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าตามันโดนแสงเยอะมันก็เสื่อมแหละอ่ะเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องไปนานเอาเป็นว่ามันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนเหมาะสำหรับบางคนแต่คนจำนวนหนึ่งเลยนะที่ไม่ใช่จำนวนหนึ่งอะคนส่วนใหญ่เลยที่ไปตรวจเซรั่มวิตามินดีแล้วปรากฏว่ามันต่ำหรือมันไม่เพียงพอก็ต้องมีการเสริม ทีนี้ประเด็นคืออะไรประเด็นคือพอเวลาเราจะเลือกซื้ออาหารเสริมเนี่ย ในท้องตลาดนะ มันก็จะมีอยู่2รูปแบบในปัจจุบันนะครับอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้นะปัจจุบันก็มีวิตามิน D2 กับวิตามิน D3 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงมันเหมือนกันยังไงและอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ วิตามิน D2 นะครับชื่อ ทางวิทยาศาสตร์นะก็ฟังไว้ผ่านๆกันนะครับ เออร์โกแคลซิเฟอรอลนะครับเป็นรูปแบบวิตามินดีชนิดหนึ่งอันนี้ถูกค้นพบก่อน ถูกค้นพบในปี 1931 ในขณะที่วิตามิน D3 นะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับก็เรียกว่าคอเลแคลซิเฟอรอล เป็นวิตามินดีอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกค้นพบผ่านมาอีก4ปีคือ 1935 แหล่งที่พบวิตามิน D2 เนี่ย จะพบได้เฉพาะในพืช เป็น plant น่ะ ก็มันจะมาจากพืชที่โดนแสงแดด อย่างเช่นเห็ดที่โดนแสงแดดอย่างนี้นะครับ ในขณะที่วิตามิน D3 เนี่ยพบได้ในสัตว์เท่านั้นเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่แดงนะครับแซลมอนน้ำมันตับปลา ขอโทษทีครับ <laughs> ซาดีนปลาซาดีนนะปลาทูน่ากุ้งตับวัว เห็นไหมครับทีนี้ วิตามิน D2 เนี่ยมาจากใบแล้วก็พืช ของลำต้นของพืชที่โดนแสงแดดจะสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับในขณะที่ D3 เนี่ยมาจากผิวหนัง ของ สัตว์รวมถึงคนด้วยนะเมื่อโดนแสงแดดแล้วทีนี้มันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของสัตว์อย่างไข่เมื่อกี้มันก็เลยมีออกมาด้วยนะครับ พอเวลาเรารับประทานเข้าไปนะครับมันก็จะดูดซึมผ่านลำไส้เล็ก มันก็วนกลับในลูปเดิมนะครับตับก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนนะ เป็นรูปแบบอีกรูปแบบนึงนะครับทั้ง VD2 D3 เนี่ยเปลี่ยนแล้วมันก็ส่งต่อไอเนี้ยไปให้ที่ไตไตก็เปลี่ยนไอเนี้ยกับไอเนี้ย ส่งไปใช้งานอยู่ในกระแสเลือดวนอยู่ในกระแสเลือด ทีนี้พออยู่ในรูป Active Form ที่อยู่ในเลือดใช่ไหมครับปรากฏว่า Active Form ของวิตามิน D3 เนี่ยออกฤทธิ์ได้สูงกว่า ประสิทธิภาพสูงกว่าแล้วก็ออกฤทธิ์ได้นานกว่าในขณะที่ Active Form ของต่ำกว่าแล้วก็ ช้าคือแป๊บเดียวก็หมดฤทธิ์ละD3 มีประสิทธิภาพสูงกว่าในขณะที่ D2 มีประสิทธิภาพต่ำกว่า D3 เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับมากกว่า D2 300% ในขณะที่ D2 มีความแข็งแรง 30% ของ D3 D3 เนี่ยถ้าเอามาเก็บนะครับ อาหารเสริมเนี่ยเก็บ ก็จะสามารถอยู่ได้นานกว่าทนทานกว่า คืออึดอะอึดกว่าในขณะที่ D2 เนี่ยเสื่อมเร็วกว่า แน่นอนว่าดูจากนี้ปุ๊บ D3 ก็ต้องราคาสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ในขณะที่ D2 ราคาต่ำกว่า อันนี้ เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ คือเรื่องของนิยามอะเรื่องของกฎกติกาอะไรพวกนี้มันแล้วแต่ประเทศ บางอย่างก็ถูกเรียกว่ายาบางอย่างก็ถูกเรียกว่าอาหารเสริมหรือบางอย่างไม่ได้ถูกเรียกว่ายาแต่เรียกว่าเป็นยาเถื่อน <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้กฎหมายนะลองไปดูรายละเอียดดูอีกทีแล้วกันว่า บางอันก็แบบ รู้สึกว่า D3 นี่ก็ไม่ถูกกฎหมายนะ ก็คือ เหมือนจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นยาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับ ทีนี้สรุปสุดท้ายนะครับ ร่างกายคนเราเนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ มันต้องมีวัตถุดิบก็คือคอเลสเตอรอล และมีตัวแปรก็คือแสงแดด อ้าว วนกลับมาเรื่องคอเลสเตอรอลอีกแล้ว คอเลสเตอรอล จำเป็นนะครับสำคัญและก็จำเป็นสำหรับร่างกาย มันไม่ใช่ว่าไม่ดีไปซะทั้งหมด แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าดีไปซะทั้งหมด คือมันมี2ด้านเหรียญมันมี2ด้าน คอเลสเตอรอลเมื่อบวกกับแสงแดดนะครับ2ปัจจัยนี้ก็จะทำให้ส่งเสริมนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างวิตามินดีขึ้นมาได้ แต่ประเด็นคือในปัจจุบันเนี่ย คอเลสเตอรอลร่างกายคนเราเนี่ยมันก็ได้รับจากอาหารรวมถึงสร้างขึ้นมาเองเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วแต่ปัญหาคือแสงแดด คนทุกวันนี้เป็นไงครับอยากผิวขาวอยากผิวใส อยากมีออร่า ทาครีมกันแดดเช้านะครับเติมแป้งกันแดดเติมรองพื้น ตอนสายหน่อยเติมแป้งนิดนึงนะครับแล้วก็ รีบเข้าทำงานออฟฟิศนะครับ ตั้งแต่เช้าพระอาทิตย์คือแดดยังไม่ได้ออกเลยออกมานิดๆหน่อยๆก็อยู่ในอาคารแล้ว ส่วนที่พ้นจากเสื้อผ้ามาแขนคอ ทาหมดนะครับมือทาหมดเพราะฉะนั้น แทบจะไม่ได้โดนแสงแดดอยู่แล้วนะครับโลกในยุคปัจจุบันมันก็เลยเป็นตัวเลขที่มันก็สมเหตุสมผลนะพอเวลา คนที่เจาะออกมาแล้วจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารเสริมวิตามินดี ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นน่ะในเมื่อทุกอย่างมันออกผลออกฤทธิ์มันวัดกันมามันเขาเรียกอะไรมันวัดออกมาเป็นตัวเลขแล้วว่ามันไม่เพียงพอมันก็เป็นต้องเสริม ทีนี้รูปแบบของอาหารเสริมก็มีอยู่2อันใช่ไหมครับ D2 กับ D3 มันก็คือการลัดวงจรการตัดวงจรแทนที่มันจะเอาจากคอเลสเตอรอลโดนแดดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาที่ตับใช่ไหม แล้วก็ลัดเข้าไปตรงนี้เลยแทนที่จะไปโดนแดดก็ใส่เข้าไปที่ตับเลยนะครับแล้วก็ ให้ตับเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นที่ไตแล้วก็ออกฤทธิ์เลยนะD2 ก็ต้องราคาต่ำกว่าอยู่แล้วประสิทธิภาพต่ำกว่าเก็บได้ สั้นกว่าออกฤทธิ์ได้น้อยกว่าในขณะที่ D3 ราคาก็สูงกว่าทุกอย่างก็สมเหตุสมผลตามนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะว่าเราเองนะก็เป็น สิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอะ <laughs> ถูกไหมเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งเรามีพื้นฐานว่าเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาวิตามินดีรูปแบบที่เป็นสัตว์เหมือนกันเนี่ยเข้ามา อันนี้คิดตามหลักเลยนะไม่มีงานวิจัยไม่มีอะไรตามเหตุตามผลนะครับ มันก็น่าจะดีกว่าไหม ในมุมหนึ่งนะเห็นไหมครับว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องดูเป็นเฉพาะอย่างไปอะมันคงเหมารวมทั้งหมดไม่ได้นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับวิตามินดีก็เกิดในเห็นในท้องตลาดนะครับพยายามเลือกแบบ D3 มันดีกว่าราคาสูงกว่าแต่ก็หาซื้อยากเหมือนกันนะ <laughs> ก็ลองหากันดูนะครับ สำหรับท่านไหน ที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ